ใส่กระนวนประทานเนี่ยหลังเด็ก
ไอ้บ้านเรามีคนขายอยู่บ่
ก็ต่อ
โอ้อยู่วัดโพวิไส
ว่า
มีไหมเบิ่งเบิ่งว่าสิมีบ่ ร้านค้าอยู่ไส
ยายเขาเคยซื้อน้ำแข็งเรายังเก่งเลย
เตี๋ย
เราบ่สำบายเราบ่สำบายแม่นบ่
เราขายดี
โอ้
เอาอะไร
เมียเราบ่สำบาย หรือเมียเราตาย โอ้โหแม่นเด้อเพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้
ว่าดี
เพิ่นเทศตัวนี้ ร้านที่เคยซื้อตัวนี้ คนละร้านหาม
บางทีเราไม่แน่
อืมโอ้เนี่ย
เออ
จำร้านนี้
เดี๋ยวแนมรถเข้าว่าง
อืม เขาก็ได้ขายอยู่ที่ร้านหน่อย
ขาย
อีกร้านหนึง เงียบให้เราขาว
อันนี้โรงเรียน
ปลูกหอมกินใส่กระถางนี่เก็บ
เราจะได้เบียว
เงี้ยหมูหัวโหนกก็แยกนี่นะ เนี่ยว่า
คนกิน ขี้ง้อมาใส่เห็ดกระถางเอานี่ลงนี่
ดูมันแยกก็จะไปปลูก
เอาลงบนบนน้ำก่อน
อืมมันแยกเอาแยกสองทางเนี่ย
แป้งออกอะไร
แม่บอกเอาเดี๋ยวมันก็งามไปไปไป
ขี้งัวหลายโพด มัน
ปวดปวดจะไปเอาขี้มันคัก
ปวด
ดินดินผสม
นี่กวดออก
โอ้โอ้โอ้ ขี่ลงถือสุดดิ
มึงมายิ้มสวยบ่
สิลงถือ
มันตกใจนั่นแหละมันก็ยิ้มเฉยตัวมันบ่คิดว่ารถสีสวนมาน่ะ
จังซั่นละวัยรุ่นเขาขับรถ
เขาเสียบผู้ใดที่พร้อมกันกับ ปากเดียว
กัน
เขาบึ้ง
เขาบ่ไปเลือกได้บ่
โอ้ยเขาไปเลือกนะ
นะ
เลือกแมนผู้ใดดิ
เลือกที่จังสารนายก
เป็นบอล
ไปอีก
เลือกนายกเราได้เป็นแล้วเราก็เอาค่าหัวนะบอกหัวหลอดคือเราตัวสองหมื่นสามหมื่นเขาเวียดอบตก็เสียให้พ่อใหญ่เบิ่งมาข้างนะไม่พ่อนว่า
อืม ปลาทุเรียน
เสียค่าหยัง
เอาเสียเขาไปเฮ็ดงานในอบต เก็บขยะ
ฮะ
เสียสองหมื่น
ใครใครไปเห็นงาน
หัวหลอดน่ะเนี่ยเฮ็ดงานอยู่อบตบ้านเฮาน่ะ
เสียเงินนำติ
เสียเข่าตัวสองหมื่นน่ะ
ค่าเขา
เขาเก็บทุกคนติหรือว่าจังได
หมอยเอาทุกคนแล้วผู้ใดสิเฮ็ดน่ะแต่ว่าเขาบ่เฮ็ดดิ
เฉพาะเขาตอนแรกไม่ต้องตายเขาจะ
อืมเขาที่แรกแต่ว่า
แล้วเงินเขาไปเขารัฐบาล
เขาไม่ใช่เบิก
เราจะพูดเสร็จแล้วแต่เขา
เขาเป็นหัวหน้าแม่ก็จะเข้ากระเป๋าเขาตัว
เฮ็ดงานเทศบาล
ขนาดรู้จักกันก็ยังอันนี้เนาะ
ไว้
ก็ยังเอาเนาะ
เงินเบิ่งเบิ่งพี่น้องเด้
เขาบ่ยกมือไหว้จั่งจะให้เราเลี้ยง
อ เออ
ขนาดไปเลือกกันไปเลือกซอยล่ะ ยังเอาอีกอยู่
มาไหวเฮาแต่ยามอยากเป็นนั่นน่ะ
อั่นพ่อใหญ่อั่น
ยางแผ่น
อีเอิ้นก็ยังไปเฮ็ด จบกฎหมายก็เฮ็ดอยู่อบตรองานนั่น
เก่งตัว
จริงเอา